เยี่ยม เยี่ยม
สุภาราช สุภาราชอยู่หรือเปล่านอนแล้วหลับไปหรือเปล่า
จำได้แล้ว แล้วมันจะกลับไปขึ้นเครื่องแล้วก็ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่
เดียวแอบอยู่บ้านด้วย
เออเล่นหรือเปล่า
แอบแอบแอบไม่ใช่มันอยู่ไม่ใช่มันอยู่กับกองปราบปรามเหรอ
อยู่โยงกองปราบ
เออ เอามาถือให้
อ่าตอนนี้ตอนนี้เราก็จะไปไหนกันครับตรงนี้
ไปบ้านคุณ
ไปสักที่หนึ่งนะ
ไปสักที่หนึ่งไม่มีที่ไปไหม
ไปสักที่ที่มีหลังคา
ดูหน้าดูหน้ามันไปนะ
น่าจะไปย่างกับอินซีแดง
ถุย ซอยสี่อินซี
อินซี
อ่ะดูดูสภาพบ้านมัน
ยังไม่ถึง
อ๋อยัง
ใครเคยมาแล้วพวกเนี้ย
ยังครับ
ไม่น่าจะมี
นี่บังโอมบังโอมเสือมา
ครับผม
แค่นั้นแหละ
มาไม่เห็นมาเลย
โดนใช้แรงงาน
เดี๋ยวก็มาครับเขาสร้างบ้าน
สร้างบ้านอยู่
มันสร้างบ้านอยู่
นี่นี่นี่
ว้าว
ว้าวเลย โอ้
ไม่ใช่หลังนี้
เล่นเหรอ
ลงครับลงลงลงอ่ะตอนนี้เขาลงมาแล้ว ยึด
บักตีเนาะ
หลังไหน
หลังนี้แหละ
แน่ใจแน่ใจไหมครับเขาหลังนี้กู
หลังไหนล่ะ ขอเอ้ยขออนุญาตอ่ะ
เรียกว่าอะไร
อะไรตีมันตีท้ายครัวอ่ะ เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะหันมาหา
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าอะไรอะไร โอ้สิบเก้าแล้ว
พ่อกลัวทุ่ม
มาได้ออกก่อนออกก่อน
ทุ่มทุ่มทุนสร้างกว่า
ทุ่มทุนสร้างกว่า
หกร้อยบาท
หกร้อยเนี่ย
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ
บาท
ไม่สนใจหน่อยเลย
เขาเซอร์ไพรส์มันจะมันจะถามว่าอะไร
ชุดเท่ไร
มึงไม่ไม่มึงไม่สนใจเลยเหรอเฮ้ยของขวัญเนี่ยเฮ้ยของขวัญ
บ้านบ้านสิบเก้าแล้ว
ดูใหม่น้ำตาจะไหลเข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยนี่มาเร็ว
เดี๋ยวนะเมื่อเมื่อเช้าอะไรส่งข้อความไปหากู รักเอ็ม
เย้ เอ๊ะเนี่ยของขวัญเนี่ยมันมีมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเกมเลยนะเฮ้ย
ถึงกับถึงกับล้มเลยฮะ
อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่
ไม่ต้องไปปั้นมัน กูกูไม่เชื่อว่าบักเบตองจะปั้น
เด็กปสามปั้น
ยังสวยกับมันปั้นอยู่ด้วยซ้ำนั่น
มันไม่ใช่ดิมัน
มันไม่ใช่น้ำมัน
ดินเหนียว
ไม่ใช่ไม่
โด
ไม่ใช่ดินดู
มัน
มัน
มันก็ต้องเล
โฟมเปล่าวะ
เฮ้ยเหี้ยหูหลุด
น่าจะเป็นโฟมอ่ะ
ยิวนานไหมกว่ามันจะรีเสร็จ
สำหรับบ้านไปเมื่อกี้ติดคอ